อู้ขาตั้งกล้องจนเมื่อยเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใช้จิโปม โอ้มัน ปลาแห้งก็มีมามามา
บ่วง
คักคัก
เอาได้ได้
สบายดีพี่น้อง ต่อจาก EP ที่แล้วเนาะ เอาสิแกงหน่อไม้ซุ่มกิน กินซุ่มกันเนาะพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง แกงญี่ปุ่น
โอ้หน่อไม้หน่อใหญ่เลยพี่น้อง สองหน่อแกงหน่อเดียวก็พอนะ
เดี๋ยวพ่อน้องสิมาตบกิน
สองหน่อพี่น้องหน่อไม้เอียงมา หน่อไม้เดียงนอกเนาะ แม่นว่าหน่อไม้เดียงนอก
แม่น
สิแกงใส่ที่ดอห่านเนี่ยสิโปมห่านเนาะพี่น้อง แต่คนสิเฮ็ดแซ่บๆให้แซ่บๆเลย
แต่เนาะมีผักเนาะมีบักบวบเนาะโอ้บักบวบเนาะอีกเลยเนาะ
หน่อไม้อันนี้บ่มีคนเนาะ หน่อไม้หวานมันก็สิหวานแต่ว่า
ที่มึง
ไอ้ดอนจะเอาทีมเดี๋ยวบ่นี่
น่าจิ้มเลยละ
ตัดลงเลยบ่ก็กระทินนี่
หวานคัก
ตัดบ่
ฮะ
ตัดได้บ่กับกระทิน
กระป้าไปกินตอนหนาแน่ว่าเถอะ
ตัดปล่อยมันใหญ่บ่มันสูงเนาะ
อันยังสิกอบ่ถึงเอามากระทินพี่น้อง ทินกินกับแกงใหม่เนาะ กินเอาผักได้หลายแต่แสบพี่น้องกินตอนเพลมันก็เบิดตอนนั้นแหละแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ยามนี่ซ้ำยามมันสิอึดหน่อไม้ได้ สิบ่มีหน่อไม้ล่ะ เตรียมต้มมาเลยเนาะเฮาซอยแล้วเฮาก็มาล้างมาต้มนะต้มมันสิจืดกิน
หนึ่งเขานำนะคะ
แกง
แกงเสร็จ เขาฮ้อน
กดเด้อบ่หิวข้าวไหนพี่น้อง
ได้เบิดครับ
คือสิ จืดเด้อบ่วะ
ตบใหม่อย่างเนี้ยจังหน่อยค่ะ
เพิ่งเติบ
จำค่ะอย่างเนี้ย
พี่ดอครับพี่น้องนี่ไปอีกครับ
นักห้องนักห้อง คนดังนะ
ไอ้ที่ใส่สี
โอ้เจ็บไปเลย
ยานั่งยานั่ง
ต้องคอยแหละมีขี่เกลือนี่เห็นไหม
ประมาณอยู่40 50กว่าโตพี่น้อง
50ปลายตัว
ไม่อันนั้น
เอาคักแล้วเฮ้ย
ไข่มันเนาะไข่มันเป็นมันบ่
นี่ มัดนั่น
เยี่ยมอะ
ตักออกให้คอยได้อยากใส่ผักขะแยง
ฮะ พิษผักกระแยงบ่ ฮะ
บ่เมื่อกินมัน แต่ละเก็บใจผักค้าหันเสียพี่ดอกใส่ผักขะแยงน่ะบิน
เฮ้ยเอียงมาหอมเถอะ ปัญญานะพี่น้องปัญญานะ การตำปั้นเอาซะ เอาบักดินใหม่พี่น้อง บักดินฟ้า บักดินฟ้า ผักกินกับ ตอนนี้หน่อไม้ก็จืดเลยเนาะ เตรียมการแกง นี่น้ำยานางเฮา นี่จิหล่อเฮาใส่ขี้เรียบร้อย ในประเภทผักกินกับ มีผักกะแยงนำ ผักกะแยงเฮาสิใส่ ปูเน่าก็มีนะ กับปูเน่า
เป็นแกงหน่อไม้
เน่าแฮงเด้
มันบ่แม่นแกงหน่อไม้เลย ไปบ่ฮอดเนาะ เฮาต้องตองมัน เฮาย่านขี้ ลางคนเขาก็บ่ตอง ลางคนตองแล้วมันจั่งได้ละเอียดดีเนาะ
มันเป็นเด้ เสียงครับ
เย็นออกไว้ก่อน แต่ยังกวนน้ำอีกบาดนึง ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก่อน
เคี่ยวคักดีเนาะ
เอาน้ำไปเลย น้ำอยู่เนาะ โอ้ย
เอาละ
โอ้ น้ำ
โอ้ ตัวคักบัด
ใส่พริกตัวมันตำ ใส่แป้งนัวเลย นี่ว่าแป้งนัว จั่งซี้ ใส่หลายเนาะ อ๋อ กำลังเคี่ยว
พดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ อกๆ คัก ทันได้ใส่ปลาแดก กำลังสิใส่ปลาแดก คือหอมแต่ว่าปลาแดก
พอแล้ว
นี่สิใส่นั่นเด้
ใส่ก็สิใส่โพดบ่เฮ้ย ใส่เบิดเครื่องปรุงหั่นจ้ามันแหล้ว
โอ้ย สิก้อยแจ่ว หอมจังเลยเนาะ ซอยว่าบัวใส่แป้งเดี๋ยวใส่จ้อนเลย เป็นเขาเฮ็ด
ปลาแดกหอมคัก ปลาแดกเฮ็ดเองอันนี้
ปลาแดกเฮ็ดเอง
อ้าว
รสชูรส
เที่ยงเลย
ใช่ไปเลย ฮะเคียง
เอาเสียไปเลยมันเปื่อย
อืม
น่ะ
ปูเน่าใส่ได้เด้อเนาะนะเอาแบบทำธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวมันปลูกได้
เรื่องแดงเนี่ยเลย เรื่อง
พระเอกเอา ใส่เลย คนนะเว้ย
แสบแล้วครับ
ผมยังได้พี่น้องใส่ปลาแดกกับ แล้วก็ใส่กับปูเน่าผักกระแยงใส่เรียบร้อย มามาพี่น้อง
อู้ข้าต่างกล่องจนเมื่อยเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ใช้จิโปมโอ้มัน ปลาแห้งก็มีมามามา
บ่วง
คักคัก
เอาได้แล้ว
มาเด้อพี่น้องพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อ
สบายดี
เฮ้ยอะไรวะ
ไปหาเด้อ
เห็นอยู่บ่เลย
ซึ่งแขนลำกันรู้นั่นอยู่ซึ่งงอกเลยซะ
อืมแม่เดี๋ยวมันสิบ่เห็นเห็นอยู่บ่แค่นั้น
อืม
กินเหลือเดียวกันบ่
อืมตามกัน
โอ้มวยใจ
คนคนตัวใหญ่เนาะ
ไหนวะ
อื่นครับ
เรื่องชอบครับเนี่ย กูนั่ง นี่เพื่อนเพื่อนนะผม
เออเห็นมากครับ
อืมเฮ้ยเหมือนกัน
เดี๋ยวจะมาประมาณมาก
มาก
พี่น้อง
ขอแก้มา
กินตอนไม่ว่าเนาะผักนิดหน่อย
หิวเลย
อืม
พูดอย่างจริงนะ ลักษณะจะได้เนาะ
ลองมาดูนะ
เฮ้ยไปเดี๋ยว ลมเพลงพี่น้อง เดี๋ยวต้องตัดเลยเนาะ
ดมยังกระเดะกระโดดวะ อยากดมเฮ็ด
เมนูทวิตว่าสิป่นที่โพมเนาะ
มันจะสวยนี่ต้อง
เมนูสองสิว่ากินกับตำบักหุ่งครับ
เก็บอะไรทำน้อยหนึ่งนะ เก็บอะไรทำที่ชาติตัว คนอยู่
มาบาทสามมาสิบปนมา
มันเกินเยอะแล้ว
แต่ยังอยู่ป่าได้เพราะท่านว่าเขาอยากจะเกิดอะไร
คนอยากกินข้าว มีรถไม่กิน แต่พี่น้องกินบ้านผม
ปั๊บปั๊บดาวได้ก่อน
มันเทศนั้นทางขาเป็นสด แบบ ทุกแบบถอนกระเป๋าเอา
เป่านะบริการดีเป็นนะ
อืม
ดอนบ่าวลาวคุณผู้ได้แต่ผู้นั้นเลย
บุรุษติ
มันก็คุดไปเห็นหากมันก็เคลียร์ เสียประมาณที่โตนะ
ขอทางไม้ตันก่อนวะ
มา
มีไก่น้ำเนี่ยเนาะ
อืมแม่บ่บ่าวตอนเสร็จ ตอนกินบ่บ่าวหา เนี่ยร่างเขาคนว่า
บอกไปอยู่เราภาษีว่าโอ้สามสิบตุ่มหน้าตุ่มได้ไหว
ได้มันเลี้ยงกันได้ไม่ได้กิน
ไปกินกะเพราน้ำดังเลย
มาว่ามาเอาคนตายแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะมาเนาะ
เนี่ย
จริงครับ แล้วตัวเราเนี่ย
หอยข้อง แล้วบ้านมัน ต้องเรียนใช้หรอ ไปก่อนไปก่อนกินข้าวก่อน
แซ่บเกินหรือหิวเกินปะ
ของเราหั่นมดแดงมันพ้นทำไมอ่ะ แน้ำนักก็ได้กิน
อิ่มเลยพี่น้องอิ่มแห้งอิ่มเนี่ยวันนี้ไปลุงเนี่ย
สบายดีป่าลุง
มาเจ้ากินอยู่พอแกงหน่อไม้ ฮะ มากินแล้วเนาะ ไปพี่น้อง พอกันอีพีหน้าเด้อ